ข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ชุมชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ด เรื่อง สิทธิบัตรทอง สามสิบ บาท ทำฟันฟรี ปีละ สาม ครั้ง ที่คลินิกทันตกรรมชุมชนอบอุ่น ประชาชนสิทธิบัตรทอง สามสิบ บาท ในพื้นที่จังหวัดนำร่อง สามสิบ บาท รักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวนะคะ สามารถรับบริการดูแลสุขภาพช่องปาก ห้า รายการ ที่คลินิกทันตกรรมชุมชนอบอุ่น ได้ปีละ สาม ครั้ง โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ โดยรายการจะมีดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง ขูดหินปูน สอง อุดฟัน สาม ถอนฟัน สี่ เคลือบหลุมร่องฟัน ห้า เคลือบฟลูออไรด์ โดยขั้นตอนการใช้บริการให้สังเกตดังนี้ค่ะ สังเกตสติกเกอร์คลินิกทันตกรรมชุมชนอบอุ่น สอง ยื่นบัตรประชาชน แจ้งใช้สิทธิ์ได้ทันทีค่ะ หากรักษาครบทั้ง สาม ครั้งแล้ว ยังสามารถไปรักษาตามความจำเป็นได้ ที่หน่วยบริการประจำตามสิทธิ์ของเรา หรือโรงพยาบาลรัฐใกล้บ้านของท่าน โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เพื่อสุขภาพฟันที่แข็งแรง สะดวกรวดเร็ว ไม่ต้องรอคิวนาน ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค โทรสายด่วน สปสช หนึ่งสามสามศูนย์ นะคะ ด้วยความปรารถนาดีจาก นายทรงพลใจกริ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด